สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้น้องต่ายก็อยู่ที่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องต่ายจะพาไปชมบรรยากาศ แถวทงหน้าแต่ก็สิพาไปเลาะอ่าไปเลาะหาเบิ่งแม่งแม่งอีหยังวะพี่น้องที่มันเป็นง่วงค่ะนะแม่งแม่งอีหยังวะ แม่งหยังวะเออแม่งขับปะวะ แม่งคาบเออแม่งคาบพี่น้องเพราะว่าน้องต่ายเห็นไอ้เอิร์กเราลงไปยามตอนแต่ไอ้เอิร์กเราจับขึ้นมาเนาะน้องต่ายก็ได้ว่าแต่ละปีน้องต่ายเคยเอาอยู่กกแกนเดี๋ยวปีนี้น้องต่ายสิไปเบิ่งว่า มันสิมีหรือบ่มีเนาะพี่น้อง กามา มามื้อนี้ก็แต่งตัวในแบบเป็นแม่อู้นะพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องงามอยู่ว่าหรือว่าคือคนแก่หรือว่าคือผู้เฒ่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสื้ออีแม่ซินอีแม่เนาะ เพราะว่า <laughs> อยากอยากลองนุ่งเสื้อแบบนี้เบิ่งนะเห็นอีแม่แล้วนุ่งมันสู้สิม่วนค่ะแต่ว่าเสื้ออีแม่นี่นุ่งม่วนนะพี่น้อง เห็นแล้วนุ่งน้องต่ายก็ได้อยากนุ่งก็ได้เอามานุ่งเนาะนี่เป็นจั่งใดพี่น้องลุคนี่ผ่านอยู่บ่ ถามว่าผ่านคอมเมนต์มาเบิ่งในเด้อพี่น้อง น้องต่ายอ่านทุกคอมเมนต์แต่สิพยายามตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่าคนคอมเมนต์มากก็หลายเนาะพี่น้องถ้าบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยนำเด้อตอนนี้น้องต่ายก็อยู่ที่ อ่าเถียงนาละบ่าวเนาะผู้ตายใหม่ๆนะพี่น้อง ก็บ่ย้านดอกเนาะพี่ดอกละบ่าวตัวเองเออแต่ก็บ่ได้ลบหลู่ดอกเนาะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องต่ายสิพาไปหาเบิ่งแมงคามเนาะ ส่วนนี่ก็พ้นยามพ้นพี่น้องบ่ได้ไปไสใช้ชีวิตโอ้บอกเลยว่าลำบากเนาะการไปการมาก็ลำบาก เชื่อบ่ว่า อ่าแต่บ้านน้องต่ายไปหาในเมืองนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยทุลักทุเลเนาะเพื่อสิฮอดถ้าบ่จำเป็นอันนี้ก็บ่ได้ออกไปเนาะ อ่าเพราะว่าอยู่ในเมืองก็ ซื้อของกินของอยากหั้นแหละแต่ว่าก็บ่ได้สู้ซื้อเพราะว่ากินปูกินปลาเอาแถวอ่าหน้านี่เนาะพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เนาะถ้าว่ามันจำเป็นอดีจั่งสิได้ออกในเมืองช่วงนี้มันเป็นยามพ้นน่ะนะพี่น้อง ใส่ ใส่อ่า รถน้องต่ายมันก็อันนั้นเนาะ มันขี่ใหญ่นะมันไปยากนะ แล้วก็การสัญจรหรือว่าการข้ามน้ำก็ ส่วนนี้น้ำมันขึ้นเพราะว่าเพิ่นประกาศให้ ประกาศให้เก็บเครื่องเก็บของไปไว้บ่อนมันสูงเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้น้องต่ายสิพาไปเบิ่งก่อนไปรับชมอย่าลืมนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อ ถ้าอยากสนับสนุนฝากอ่าเบิ่งโฆษณาเลยเด้อพี่น้องแล้วก็กดแชร์เนาะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่เป็นจะได้เข้า เขานี่ก็พ่อเมาได้บ้านนี่น้องต่ายก็ได้เฮ็ดข้าวเหมาไปกับอีแม่เนาะเฮ็ดข้าวเหมาก็เขียวเขียวงามๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องต่ายบ่ได้กินส่วนนี้ก็โดดทุนนี่ โดดทุนนะพี่น้อง <laughs> ส่วนนี้โดดทุนเนาะ อ่ะไปไปเบิ่งกันเด้อเนาะเพื่อบ่เป็นการสักษะเสียเวลาเดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศทุ่งนาโอ้ถามว่าเป็นไปได้เด้อพี่น้อง น้องต่ายอยากเฮ็ดแบบ บ่อนเขามาเที่ยวนะเฮ็ดบ่อนเขามาเที่ยวอ่าเฮ็ดตูบน้อยๆเนาะ แต่บ้านเฮามันก็ ลำบากส่วนนี้มัน สิว่าจะได้การไปการมาเนาะ ลำบากคือสิบ่มีไผมาหาดอกป่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลย let's go นี่เนาะ เขา อะไรก็จะเป็นห่วงเขาพี่น้อง โมหูว่าเขาอีหยังเป็นดำๆแน่นี่เขาอีกำบ่วะ เขาอีกำก็คือสิบ่แม่นดอก นี่เนาะ เนาะ ทุ่งนาก็เขียวเขียวพี่น้อง ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วเนาะ อีหยังกี่ด่ะ ไผสิได้เอาเงินลงมาอ่ะ
มาสิให้ไทยนี่
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ สายร้อนเอาดอกบัวมาขายให้เนาะ เพราะว่าสร้างมันใบ
มันนำลงมาหอดหัวหน้า
นี่พี่น้อง นี่เนาะ
มามาเบิ่งเบิ่งสิให้ไทย เด้อใส่ ป้ากูจะไป
<laughs> เอามาพี่ยังวะ
ป้ากูจะไปกูร้อยไปเอาหอดภาคกันผูก้
โอ นี่เนาะพี่น้องดอกบัวอันนี้เฮ็ดจะได้กินเนาะ
อย่าจักพันกูร้อยน้ำสมหัวเลยนะเอ้ย
นี่พี่น้อง
ถ้ากูลำบากอีป้า
มีจักดอกอู้งามเว้ย
กูกูเลือกเอาเลยให้ราคาเลย
บอ
ใจเท่าไหร่
นี่เนาะพี่น้องสิเอามาอ่าขัวเซมูเนาะ
ใจเท่าไหร่เลย
มันมีจักดอก
สามสิบดอกสามสิบปลายดอก
สามสิบดอก <laughs>
ให้เท่าไหร่ก็ยากนะเอาสามหาพันเนาะ
เออสหาก็สหา
ให้เยี่ยนให้แม่ให้ด้วยเนาะ
เออเออ
กูเขาให้ไอ้ลำบากอีนี่น้องมาเพิ่ม
นี่เนาะพี่น้องซ้ายร้อนเนาะ
ไปแอนเช้าหา
เอามาเบิ้งดอกบัวหัน มารีวิวก่อน ว่าอะไรมาจากไหนวิธีเอานี่
ลูกไปเอาอยู่นะหมดแรกหน่อย เอา
นี่เนาะพี่น้องดอกบัวนี่กะมันนี่ดอกบัวกินกะได้นี่พี่น้อง ไปเอาไปเที่ยงพง
ให้เท่าไหร่สามสิบนะ
เศร้าหาเศร้าหา
เก้า ไป
นี่เนาะพี่น้องเอาหายมันโดดแอนเดี๋ยวขึ้นไปกูสิเอาหายดอก นี่เนาะพี่น้อง
ไปที่ไหนไปแล้ว
ปักขาซ้ายร้อนนี่เนาะ ไปเบิ่ง อันนั้นก่อนแม่งแม่งขามก่อน ว่าสิมีหรือบ่มี บางอย่างนี่ก็เป็นอ่ะคนเดียวพี่น้องเอ้ย เป็นพี่ชายน้องตาเองแต่ว่ามักอันนี้มันติดตา มันบ่เป็นตาเอาลูกเมียก็บ่มีไผเอา ใช่เนาะ มันมีมันต้องมีละตัวลำๆเบิ่งน้องตายสิไปเบิ่งอยู่ก็แก่ด้วย เขาก็ออกมากออกคู่ออกมาเลยนะพี่น้อง พูนเนาะแต่พูนมา พูนเนาะ เพื่อนน้องตายอยู่พูนนี่ มาจนหอดพี่ พูนลงไปจนหอดพูนพี่น้อง น้ำหน้าจนหอดอันสีเขียวๆพูนอยู่หัวละพี่น้อง นี่แม่นเบิดแถวนี่โอ้ บ่ไหวบ่ไหว เพื่อสิได้เขาได้นะปีนี้ คนเกี่ยวกับบ่มีโอ้ ตายแล้วแนวนี้ อันนี้ก็เป็นซาเนาะ เอาแล้วน้ำคือมาหลายเทเดบาดนี้ปลาเขาบ่ไปบดบ่ดี นี่เป็นซาน้องตายเลี้ยงปลาไว้พี่น้อง หัวอาหารนี่ก็ดื้อมามะเกลือ นี่บ่นี่เขาว่าสิเฮ็ดบ่อนนอนเผาปลาน้ำท่วมหมดอะ นี่ เฮ็ดก็บ่ได้เอาหรอก คือว่าอ่อนได้รู้แต่ทำอิฐเนาะ นี่ก็สิเป็นซา ทางรูปนี้อีเมลแล้วปลูกก็บักทั่ว พวกน้ำปลามันโดดออกบ่ได้บ่จัก เอาบัวเอาเอียงมาใส่ พักบงก็มีเลยนี่ โอ้น้ำจนเต็มพี่น้องเอ้ย สงสัยปลาโดดออกแล้วบ่จักว่าสิซื้อตะนางมาอ้อมอยู่บ่ทันได้ บ่ทันได้ออกไปนี่อันนั้น ออกไปข้างนอกจักเทื่อนะไม่บ่ได้ซื้อ ออกไปบางเทื่อก็ดื้อนี่ ขานี่ปลามันเต้นออกอีแม่ก็เอาอันนี้มาอ้อมไว้ นี่คือสิเป็นกอสังไผ่ น้องใหม่สังไผ่ก็มีนี่พี่น้อง โอ้ แถวนี้เขาใส่เบ็ดกบไป ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาบ่อึด เห็นบ่หอยนี่ มักหอยก็หลายๆนะ หอยเขาเอิ่นว่าหอย เซอรี่เนาะ หอยเซอรี่หรือว่าหอยปากกัวนั่นเอง นี่พี่น้อง มีใครเคยกินบ่ แต่ว่าอยู่นี่มันได้โพด ของตายบ่ บ่ได้เอาไปกิน กินได้ก็บ่อยาก มันยามอยู่ไกลอยู่ไกลบ้านก็อยากเลย ต้มกินกับตำบักหุ่งโอ้ อบนะลง อันนี้เขา เขาจะ บ้านเอามันบ่งามปานใดนะจากบ้านจากดำดำ นี่นี่โก๊กไม่คาบข่อยนี่ โก๊กนี่พี่น้อง จักมีจักบ่มี แน่มึงก็ มีอยู่เด้ อิหยังน้อ สั่นต้องสั่นนะ โอ้บ่เห็นดอก คิดบัง บ่มีพี่น้อง บ่มี น้องตายโลกมาจ่อเบิ่ง ปกติแต่ละปีมันสิมีนะแม่งอันนี้มันค่ะ โอ้น้ำหัว เอากุ้งมาปล่อยกันกุ้งไปวะ บ่ฮู้ว่าเขาเอาเขาหลักด้วยว่า มันไปเพราะว่าเที่ยงอยู่ไกล โอ้เขาแซวนี่ออกข่วงมาได้ โอ้ตรงมาได้เฮ้ย แถวนี้ตรงมาได้ อ่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายก็สิไปหา แตงกิน แตงยาก็เนาะตอนนี้ก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้ารับชมคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจขอบคุณที่เขามาเบิ่งหลายๆเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย